ต่อจากเมื่อวานนะครับก็ เดินระบบไฟนะครับตอนนี้เดิน ถือว่าเรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ม้วนเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับระบบนะ ว่าเดินเสร็จมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับถึงจะ ม้วนเก็บนะครับแล้วก็ใส่ท่อ ถ้ามีเวลาก็อาจจะไป ลองวิ่งเทสนะครับนะพอดีวันนี้ไม่ว่างนะครับทั้งวันเลยวิ่งงานนอกนะครับ งานอะไรงานลงชุบงานยิงทรายนะครับทั้งวันเลยวันนี้นะครับกลับมาช่วงบ่ายนะครับก็เลยมาทำต่อในยามค่ำคืนเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้ผมเดินระบบไว้หมดแล้วนะครับเหลือแค่ว่าม้วนเก็บนะครับ คันนี้นะครับเป็นระบบไฟ LED ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยเดินผ่านระบบแบตนะครับ นะครับเรือนไมล์นะ แล้วก็อย่างไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฟแต่งนะครับอันนี้เป็น ตัวนี้ไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับเป็นไฟวงแหวนนะครับเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะครับติดเลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ ไฟหน้า ไฟหน้านะครับอันนี้ไฟต่ำไฟสูงนะครับต่ำสูงเปิดไฟหน้าปุ๊บไฟท้ายนะครับติดตามนะครับติดตามเลยเหตุผลทำไมต้องเปิดผ่านแบตนะครับก็ ไฟ LED นะครับมันเป็นไฟ DC นะครับ เราไม่สามารถ เดินผ่านระบบแผ่นชาร์จได้นะครับแผ่นชาร์จเนี่ยชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับแล้วก็สายไฟผมจะเหลือไว้เส้นหนึ่งก็คือขึ้นมาจากเครื่องนะครับ ผมจะยังไม่จ้ำเข้ากับ ตัวแผ่นชาร์จนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินระบบเข้าทั้ง2เส้นนะก็คือไฟขึ้นมาจากเครื่อง2เส้นนะสีเหลืองกับสีนี้นะผมเดินไว้นะ ตัวไฟชาร์จมันจะเบานะครับเดี๋ยวมันจะไม่เพียงพอนะครับก็ผมจะแค่เดินมาเผื่อไว้นะครับเผื่อเราต้องการเอาไปใช้อะไรนะครับแต่ถ้าจะเอาไปใช้งานนะครับต้องเข้าตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ออกนะครับก็คือจะเอาไปไฟท้ายหรือว่าไฟอะไรต่างๆนะ มันเป็นไฟ AC นะครับต้องผ่าน แผ่นชาร์จก่อนนะครับแต่ว่าผมจะไม่เดินไว้นะครับอันนี้ผมเดินระบบไว้หมดแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นะ มันเป็น LED นะครับก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยวนะ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มาดูตัวไฟ สัญญาณอีกชุดหนึ่งนะครับหน้าหลังเลยนะก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมมันจะเป็น2ระบบนะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมครับถ้าเปิดไฟหน้าปั๊บนะครับไฟแดงมันจะติดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก็คือตรงจุดไฟเลี้ยวนะแต่ว่ามันไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มนะครับเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มีลูกเล่นนิดนึงนะครับ นี่นะ แต่ถ้าเราปิดไฟหน้านะครับ ก็จะปิดตามนะครับ ไฟหน้าก็เป็น LED นะครับLED นะ สว่างเพียงพอไหมก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะอันนี้สูงต่ำสูงต่ำ พอปิดไฟหน้าปั๊บ ก็จะเป็นไฟวงแหวนนะครับ เหมือนไฟแต่งรถยนต์นะครับเป็นไฟวงแหวนไฟตานะครับไฟหน้านะ แล้วก็ ผมเดินระบบไว้หมดละนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับไฟเบรก ให้ดูก่อนนะ เดินระบบละแต่ยังไม่ได้ใส่ขาเบรกนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูแต่กันนะครับ แต่อาจจะลั่นนิดนึงนะครับ2ลูก นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเสียงดังชาวบ้านเขาจะด่าเอานะครับ ก็ แต่ตามคำสั่งนะครับติดตั้ง2ลูกนะครับตามคำสั่งเจ้าของรถนะครับ ก็แต่งสไตล์ออกทรงแท็กเกอร์นะครับเป็น GTO นะครับ ก็ระบบไฟนะครับผมแปลงให้นะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับอาจจะได้เห็นวิ่งนะครับจะไปลองวิ่ง test นะครับก็คือใส่ถังน้ำมันใส่ท่อก็น่าจะเสร็จละ พอดีวันนี้นะครับไม่ว่างนะครับวิ่งงานนอกทั้งวันเลยนะครับทั้งวันเลยนะครับ ก็มีงานยิงทรายงานชุบโครเมียมงานวิ่งอะไหล่แล้วก็ไปยังโรงผสมสีนะครับไปผสมสีอีกนะครับงานสีทุกวันนี้ก็พ่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ สัญญาณไฟนะครับเต็มรูปแบบ ก็ถ้าเกิดเราเปิดไฟ หน้านะครับ อันเนี้ยไฟสัญญาณสีน้ำเงินจะติดแต่ถ้าเราเปิดไฟสูงนะครับ มันจะสว่างขึ้นมาอีกเห็นไหมครับ ก็คือมันเป็นแค่ไฟสัญญาณว่าเราเปิดไฟหน้าอยู่นะประมาณนี้ถ้าปิดไฟหน้ามันก็จะดับลงนะครับ เปิดไฟหน้าไฟสีน้ำเงินติดนะครับไฟ แต่ไม่ใช่ว่าไฟสูงนะครับแต่ถ้าไฟสูงนี่นะครับสว่างจ้าเลยนะครับ มีลูกเล่นเข้ามานิดนึงนะครับแต่ยังคงสไตล์เดิมๆเครื่องเดิมฟิตใหม่แล้วก็ท่อเดิมนะครับล้อ18นะครับหลัง ขนาดกระทะก็ 1.85 นะครับต่อ18ยางหลัง350นะครับ ยางหน้า300นะครับนะ ใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะครับมีของแต่งเข้ามานิดเดียวนะครับไม่เยอะ ไม่เกินนะครับ ไม่ขาดไม่เกินไม่เยอะเกินนะครับเยอะมากก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้จะดูรกรุงรังเพราะว่าผมให้ดูสภาพตอนทำนะครับ ว่าเวลาเราทำเนี่ยมันจะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวม้วนเก็บนะครับจะหายไปเลยนะครับสายไฟผมจะม้วนเก็บแบบ แทบจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบอะไรต่างๆใส่ท่อใส่อะไรให้เสร็จสรรพนะครับตอนนี้มาแก้ปัญหาอยู่หลายจุดนะครับ ขาตั้งคู่ได้ข้อสรุปผมจะไม่ใส่นะครับอันนี้ใส่แค่ ก็คือตอนนี้ผมใส่แค่ตั้งไว้ก่อนนะคือปัญหามันมีอยู่ในเรื่องของ สปริงนะครับที่ผมเปลี่ยนไปหลายตัวแล้วเห็นไหมตัวขนาดเนี้ย ไม่เล็กนะครับเห็นไหม มันก็ยังเอาไม่อยู่นะคือปกติแล้วสไตล์ แท็กเกอร์หรือว่าวิบากหรือว่ารถสูงนิดนึงเนี่ยขาตั้งคู่นะครับเขาก็จะไม่ใส่กันอยู่แล้วนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องสปริงล้านะครับ มันเตะไม่ขึ้นนะครับเวลาเราเตะขึ้นเนี่ยสปริงล้ามันจะห้อยลงมานะครับนะเวลาลงหลุมอาจจะมีปัญหานะครับก็จะใส่แต่ขาตั้งข้างให้นะครับอย่างเดียวนะครับอันนี้คือขาตั้งคู่ก็เป็นของใหม่ผมซื้อมาครับแล้วผมก็ตัดต่อไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถอดทิ้งแล้วก็จะใส่แค่ขาตั้งข้างไปนะครับ ตอนแรกกะว่าอยากจะใส่นะเผื่อเจ้าของรถไปจอดนะครับจอดโชว์สวยๆนะครับหรือไม่ก็เวลาไปถอดตั้งโซ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่า ยางแตกเปลี่ยนยางจะได้ง่ายนะ เห็นว่าโคมไฟนะครับผมเลือกรุ่นที่มีลูกเล่นเข้ามาให้นิดนึงนะครับอันนี้ถ้าเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไม่กินแบตนะครับเป็น LED นะครับเป็นวงแหวนเหมือนกับรถยนต์นะครับสวยงามอันนี้คือไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูนะความสว่างนะครับ เปิดไฟหน้า ไฟต่ำนะ นี่นะประมาณนี้นะครับไฟสูงนะครับ นี่นะก็คงเพียงพอครับเป็นไฟแบตนะครับแบตผมก็จะใส่ FB ให้นะครับ FB นะครับจะซ่อนอยู่ใต้นี้นะครับกล่องแบตตีขึ้นมาใหม่นะครับตีขึ้นมาสายไฟส่วนที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจะเอาท่อหดสวมแล้วก็ม้วนเก็บทั้งหมดเลยนะครับจะเก็บให้ดีที่สุดคือไม่อยากให้เห็นนะครับตรงจุดนี้ก็คือจะมีถังน้ำมันอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเก็บขึ้นม้วนเก็บอันนี้คือผมให้ดูความรกรุงรังนะครับที่ยังไม่ได้เก็บนะแต่สายไฟส่วนใหญ่ผมจะเน้นว่าผมเก็บให้เรียบร้อยอยู่แล้วทั้งคันนะครับทุกคันนะเนี่ยข้างหน้านะ แล้วก็ผมใส่หางปลาใส่ท่อหดให้ทุกจุดนะครับจุดไหนที่มีการดัดแปลงต่อเติมนะผมตัดต่อแล้วก็ใส่หางปลาสามารถถอดได้หมดถ้าท่านไปรื้อเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะที่มาทำกับผมนะไปรื้อเองพยายามจำนะครับถ้าไม่จำโทรมาถามผมผมไม่รู้เหมือนกันครับผมต่อไปแล้วคือจบเลยนะครับนะก็แนะนำว่าถ้าใครไปรื้อกันเองจำไม่ได้ ใช้กระดาษกาวนะครับมาแปะแล้วก็เขียนไว้ว่า อันนี้หมายเลข1อันนี้ ก็คือแปะ ซ้ายขวาแบบนี้นะสมมุติเราจะถอดแบบนี้นะแนะนำนะ กระดาษกาวแปะซ้ายขวาA นะครับ ซ้ายขวา B นะครับแบบนี้ไปนะครับเวลาเรามาประกอบก็จะได้ง่ายเผื่อท่านไปถอด ช่วงหน้าถอดโคมไฟถอดอะไรนะจะได้ง่ายไม่ใช่ว่าผมเดินให้เนี่ยผมจะจำได้ทุกคันนะรถเป็นร้อยคันผ่านมือนะ ก็ไม่มีใครจำได้ครับ ถ้าถอดปุ๊บโทรมาถามผมเคยเจอนะโทรมาถามว่าสายไฟเส้นนี้อยู่ตรงไหนต่อไปอะไรเนี่ยผมมืดเลยนะครับจำไม่ได้นะครับนะงานดัดแปลงนะครับผมจำไม่ได้นะผมทำหน้างานก็จบไปเป็นคันๆนะครับแต่ผมก็พยายามทำให้มันสะดวกโดยการเนี่ยใส่หางปลาบัตรกีนะครับบัตรกีตะกั่วใส่ท่อหดนะครับ ทั้งคันเนี่ยตะกั่วหมดไป2-3ม้วนนะครับม้วนที่3นะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวต่อไปจะคิดค่า ค่าอุปกรณ์ เพิ่มเติมนะครับก็คือ ค่าอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อหดหางปลาตะกัวบัตกี หนวดกุ้งอะไรต่างๆครับอาจจะคิดนะครับเพราะว่างานเดินระบบไฟนะผมเห็นบางร้านเขาก็คิด50 บาท100นะครับเพราะว่าหางปลาผมก็ใช้ตัวแบบอย่างดีนะครับ บางตัวก็ตัวละ5 บาท10 บาทนะ เนี่ยนะครับอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยผมใช้แบบนี้เลยนะครับมีครบนะครับก็คือ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะตัวนี้ไม่ถูกนะตัวแบบนี้นะ ตัวละ5 บาทนะครับส่วนใหญ่ผมจะใส่กับขั้วแบตนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นสตาร์ทมือนะครับ ไฟต้องเดินดีนะครับถ้าเราเอาแบบตัวเล็กๆนะครับหางปลาแบบนี้นะไปใส่นะ ผมไม่แนะนำนะครับรุ่นที่มีสตาร์ทมือนะแบบนี้ไฟเดินไม่ดีนะครับผมเคยแก้ไปหลายคันละรุ่นที่มีสตาร์ทมือต้องใส่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะครับ อย่าไปเหนียวนะครับเรื่องแบบนี้นะใส่อย่างเดียวนะครับ ไม่งั้นไม่จบนะครับนะ อันนี้ผมเดินแค่3เส้นนะถามว่าทำไมเดิน3นะครับเดี๋ยวมีคนสงสัยอีกแน่นอนนะครับปกติไฟก็จะเข้ามาแผ่นชาร์จเนี่ย พวกเวฟพวกโนวามีโอเนี่ยมันก็จะเป็น4เส้นนะครับ4เส้นแต่ไฟมันขึ้นมาแค่2นะก็คือเนี่ยผมเดินไว้ก็คือสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยนะแต่ยังไม่รู้ว่าเส้นไหนที่ไฟออกเยอะนะผมจะเอาไฟที่เส้นที่ออกแรงสุดนะเอาเข้านะครับแผ่นชาร์จนะครับนะเข้าแผ่นชาร์จ นี่ก็เดินระบบมัวละครับ ต้องเข้าแบบนี้นะครับเข้าด้านนี้นะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะกล้องเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ขากล้องนะครับคือใส่ขากล้องมันค่อนข้างจะ เกะกะนะครับก็เลยถือนี้เดี๋ยวจะเดินระบบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคือเข้ามานะครับเส้นหนึ่งผมเอาเข้าเส้นเดียวพอเข้าด้านหลังสีแดงนี่ครับเห็นไหม เข้าด้านหลังนี่นะเนี่ยแล้วก็ออกไปแบบอันนี้ลงกาวนะครับลงกาวนะ ลงกาวก็ลงตรงไหนก็ได้ลงโครงนะครับ เดินระบบถามว่าเดินยังไงนะครับ ถ้าผมจะไลฟ์ตั้งแต่เดินระบบจนจบม้วนนะครับคงยาวเป็นชั่วโมงต่อวันนะมันก็คงไม่มีใครดูนะครับแล้วก็คงถามผมอีกอยู่ดีว่า ถึงผมจะทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีคำถามว่าเดินยังไงเหมือนเดิมก็เลยเอาคร่าวๆเอาตอนจบให้ดูเลยแล้วกันนี่นะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟโชว์เลยนะครับหน้าเรือนใหม่นะ ก็มันเป็น LED ก็เลยต้องเล่นระบบไฟนิดนึงนะครับ แล้วก็นะครับ เปิดไฟหน้านะครับ ไฟสีน้ำเงินติดละนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไฟสูงนะถ้าไฟสูงมันจะสว่างขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว ลูกเล่นนะครับนิดนึงนะผมให้ดูด้านท้ายหน่อยนึงนะครับ ท้ายนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าตรง ไฟเลี้ยวนะครับจะมีไฟสีแดงเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นไฟก็คือถ้าเราเปิดไฟหน้าปั๊บนะครับไฟท้ายแล้วก็ไฟชุดนี้นะครับทั้ง4ดวงจะติดขึ้นนะครับติดขึ้น เดี๋ยวมาเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไฟเลี้ยวก็ต่างหากนะครับเป็นไฟสีส้ม สีส้มอำพันปกตินะครับแล้วก็ข้างหน้าเหมือนกันนะครับระบบเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าไฟสีแดง วงแหวนรอบนอกเนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อเปิดไฟหน้านะครับถ้าเราไม่เปิดไฟหน้ามันก็ไม่ติดเห็นนะแต่อันนี้คือไม่ใช่ไฟหน้านะครับมันเป็นไฟหรี่นะครับหรือว่าไฟวงแหวนเหมือนรถยนต์นะครับ เหมือนรถยนต์เลย ก็คือเปิดปุ๊บอันนี้เป็นไฟหรี่ไฟสวิตช์กุญแจ อันนี้ไฟหน้านะครับไฟสูง นะครับ สว่างเพียงพอนะครับประมาณนี้ นะครับ ระบบไฟนะครับ เต็มระบบเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะม้วนเก็บนะครับม้วนเก็บแล้วก็ใส่ท่อนะครับ ประกอบถังน้ำมันนะครับไปลองวิ่งดูนะครับว่า เครื่องยนต์อะไรต่างๆตอนนี้เครื่องยนต์ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเครื่องยนต์ก็คาบูก็ ผมใช้ของเดิมนะครับมาไล่ใหม่นะ ถ้าเกิดว่าไล่ไม่จบถึงจะเปลี่ยนลูกใหม่เพราะว่าคันนี้ตอนมา ต้องบอกว่าเป็นซากนะครับไม่ได้เป็นมาเป็นคันเป็นซากนะครับก็เลยบางอย่างต้องทดลองดูก่อนนะครับถ้าใช้ได้ก็ใส่ไปนะครับไม่อยากให้บานปลายนะครับอะไรที่มันเสียค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับนะอย่างชุดไฟเนี่ยผมก็ห่วงนะพวกแม่เหล็กพวกมัดไฟนะคือของเดิมเนี่ยมันเป็นสนิมเหมือนกับรถจมน้ำมาเลยนะครับแล้วถ้าใช้งานไปสักพักหนึ่งนี่หรือสิ่งที่ห่วงก็คือห่วงว่า วิ่งวิ่งไปเนี่ยมัดไฟเกิดช็อตรอบหรือเปล่าไหม้หรือเปล่าแม่เหล็กหลุดหรือเปล่านะครับผมเคยเจอนะบางคันประกอบเสร็จไปนะครับ ถ้าเกิดมันไปเป็นทีหลังเนี่ยบางท่านถ้าเกิดว่าเจ้าของรถไม่เข้าใจเนี่ยผมก็จะโดนด่าทีหลังนะว่าทำมา2วันเป็นละนะครับคือทั้งที่จริงอุปกรณ์เนี่ยที่ทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันเป็นสนิมเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่มันจะเสียหาย แล้วถามว่าถ้าเกิดทำดีไปเลยล่ะทีเดียวเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับมันไม่ไหวนะครับพูดตรงๆนะเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ย งบเนี่ยก็คงสูงนะครับมีหลายท่านนะที่ทักถามผมว่าถ้าผมต้องการเปลี่ยนทั้งคันเลยอะไรไม่มีเลยราคากี่บาทแบบนี้เป็นต้นนะคือมันตอบได้ยากนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะทำประมาณนี้ก่อนนะครับให้เป็นคันขึ้นมาก่อนนะครับไปลองวิ่งนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในส่วนไหนเราก็แก้ไปนะครับ ถ้าเกิดรถที่มาเป็นซากส่วนใหญ่ผมจะวิ่ง test เนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับคือวิ่ง แทบจะ ใช้ลองขับ วิ่งซื้อของในตลาดบ้างอะไรประมาณนี้ครับจนกว่ามันจะอยู่ตัวถึงจะส่งงานนะบางทีบางคันเนี่ยวิ่งเป็น100 โลก็มีนะ คือรถมันไม่ได้มาเป็นคันแล้ววิ่งได้อยู่ปกติพอเรามาบิ้วขึ้นมาใหม่เนี่ยโอกาสสิ่งที่เราไม่ได้เปลี่ยนบางจุดเนี่ยมันจะมีความเสียหายส่วนใหญ่ผมจะห่วงเรื่อง ระบบไฟนะก็คือมัดไฟแม่เหล็กผมเคยเจอนะ เคยทำบางคันเนี่ย มีปัญหาเรื่องระบบไฟทำไมมันวิ่งสะดุดพอมาไล่ดูดีแม่เหล็กร้าวก็มีนะบางคันนะเราก็มองไม่ออกนะมันอยู่ข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเอาประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบเป็นคันถ้าเกิดเป็นคันละตอนเย็นผมจะลงอีกทีหนึ่งนะครับว่ารูปร่างมันเป็นยังไง มีบางท่านทักเข้ามาถามว่าลักษณะมันเป็นยังไงพี่อย่างเงี้ยผมก็ยังอธิบายไม่ถูกนะคือไม่ได้ใส่ฝากระเป๋านะครับจะปล่อยโล่งตรงนี้นะครับแต่ยังคงสภาพนะครับล้อ18ใส่บังโคลนท้ายเดิมบังโคลนหน้าหลังเดิมอยู่นะครับ ก็ข้างหลังนี่เอาขึ้นสุดเลยนะครับแล้วก็โช้คหลังยาวนะครับยาวมากนะครับแล้วก็ยังมีต่อตุ๊กตา โช้คด้วยครับข้อหนึ่งนะครับขึ้นมาสังเกตสวิงอาร์มนะครับจะนอนเลยนะแล้วก็ดัดแปลงหลายจุดนะครับบางจุดนะ บางโซ่นะครับมีบางท่านถามว่าของอะไรมันเป็นของดัดแปลงนะครับ น่าจะของตระกูลRXK นะครับ Concord นะครับ RX 100อะไรพวกนี้นะครับผมซื้อมานะเป็นบางคนบางโซ่เหล็กนะแล้วก็มาตัดนะครับย้ายหูนะครับย้ายหู เชื่อมใหม่นะครับแล้วก็ทำสีใหม่นะครับ ขาตั้งยาวกี่นิ้วมีลูกค้าทักมาไม่รู้ครับผมไม่ได้วัดผมเอาตัวรถเป็นความสูงเป็นหลักแล้วก็ตัดต่อเลยนะครับตัดใส่นะครับ ยางลายอะไรอ๋อมีพี่เขาถามผมก็ลืมอ่านเนาะ ก็ยางลายเม็ดข้าวโพดทั่วไปนะครับก็คือผมเน้นว่าเอาอุปกรณ์ที่มีตามท้องตลาดนะครับเวลามันไปหมดยางหมดยางแตกยางเสียเนี่ยลูกค้าก็ไปเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ถ้าจะเอาโหดกว่านี้ก็คงเป็นยางลายลูกเต๋านะครับเส้น 1,000 ขึ้นนะครับแต่นี่ราคาหลักร้อยนะครับยางเบอร์350นะครับข้างหน้าเป็นเบอร์300ลายเม็ดข้าวโพดนะครับถ้าเกิดเราแต่งสไตล์ Tracker เต็มอารมณ์นะครับก็จะเป็นลายลูกเต๋านะ ลายลูกเต๋าเนี่ยเม็ดมันจะโตนะครับแต่ปัญหาบางทีมันก็มาติดซุ้มนะ บังโคลนหน้าผมก็ยกลอยขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณนิ้วนึงนะแล้วก็ตัดต่อเชื่อมย้ายหูข้างหลังก็ล่นเข้ามานะข้างหลังก็ล่นเข้ามานะ ข้างหลังล่นเข้ามาก็ประมาณ2นิ้วนะตัดต่อเจาะรูอุปกรณ์ส่วนไหนที่เราไม่ใช้ก็เลาะออกให้หมดนะครับมันก็จะดูเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บสายไฟก็คงจะเรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเปิดโล่งอยู่แบบนี้นะประมาณนี้นะสายไฟม้วนขึ้นนะครับมองไม่เห็นนะก็จะเห็นแต่กระปุกถัง auto lube นะครับ auto lube ก็เจาะตรง ข้างโครงนะครับเจาะรูตาบเกลียวนะครับเบอร์10แล้วก็ม้วนเหล็กนะครับดัดม้วนเหล็ก แล้วก็ใส่ตัว ฟองน้ำกันกระแทกนะครับ ชุบโครเมียมนะครับนะ วัดรอบเป็นวัดรอบไฟฟ้านะครับเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วก็เดินระบบนะครับผมไม่ใช้วัดรอบเดิมครับคือเราใส่ไม้แต่งละนะครับเป็นวัดรอบไฟฟ้าละนะครับแต่ต้องดูก่อนว่ามันจะเสถียรหรือเปล่านะครับบางคันบางรุ่นเนี่ย คือวัดรอบไฟฟ้าต้องเข้าใจว่าเดินผ่าน ระบบ คอยหัวเทียนนะครับนะระบบไฟคอยหัวเทียนเนี่ยบางทีการจุดระเบิดมันจะไม่คงที่ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับแล้วก็จะมีผลกับวัดรอบนะครับบางทีก็เพี้ยนนะครับวัดรอบอาจจะขึ้นเร็วเกินนะครับสตาร์ทเครื่องอาจจะ 1,500 รอบแต่ วัดรอบอาจจะไป 2,000 รอบ 2,500 ก็มีนะครับ บางคันนะ แต่บางคันก็ถือว่าประกอบแล้วเสถียรดีก็คือลงตัวนะครับ เร่งขึ้นตามรอบก็ได้นะครับอันนี้ผมก็เดินสายไปเรียบร้อยนะครับนะ ก็ผ่านสวิตช์กุญแจแล้วก็เข้าไปนะครับ ไป stop มือก็มีนะครับ off run นะครับ off run มือผมก็ติดตั้งไว้ปกติ แล้วก็มาวัดรอบไฟฟ้านะครับ ขึ้นมาวัดรอบตัววัดรอบไฟฟ้า นะครับ แต่ยังไม่ได้เดินนะครับ เพราะว่าต้องสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องก่อนถึงจะเดินสาย หลักๆมันก็จะเป็นสายมีอยู่ประมาณนี้นะผมให้ดูก่อนนะครับ หลักๆเลยผมเดาก็น่าจะเป็น อันนี้สีดำเนี่ยส่วนใหญ่นะสีดำถ้าเป็นวัดรอบไฟฟ้ามันจะเป็นสายไฟนะครับสายไฟ สีเขียวเนี่ยมันจะเป็นสายกาวนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สีนี้นะครับดำเหลืองเนี่ยดำเหลืองดำขาวอะไรต่างๆที่มันมีคาดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นสายคอยนะครับ เวลาต่อนะ ต่อระบบนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดนะครับ ตัดปุ๊บผมก็ต่อใหม่ต่อยาวเลยนะแล้วก็พันเก็บนะครับ พันเก็บโผล่ขึ้นมานะครับ มาเก็บในกระโหลกไฟให้สวยงามนะครับ แล้วก็ม้วนเก็บก็จะมองแทบไม่เห็นครับ ตามจุดก็จะใส่หนวดกุ้งนะครับ รัดให้เรียบร้อยนะครับ ระบบสีเป็นระบบสีตัวใหม่ที่ผมนำมาใช้ก็คือว่าเป็นตัวสีที่ระบบสีทนเคมีทนน้ำมันนะครับ ที่ผมนำมาใช้นะครับ วันนี้ก็ไปผสมสีมาอีกนะครับ คันหนึ่งนะครับ เป็น C50 นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ เป็น K125 นะครับ C50 ก็ผสมมารอบที่แล้วนะครับ ผสมมาก่อน ส่วน K125 อีกคันหนึ่งครับ สีไข่ไก่นะครับ แจ้งไปเผื่อเจ้าของรถเข้ามาดูนะครับ เผื่อมาแอบดูนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะทำนะครับ ดองนานจังนะครับ วันนี้ไปผสมสีมาแล้วนะครับ พอดีวิ่งงานอะไรนะครับ ก็เลยไปผสมสีมาทีเดียว เพราะว่ามีงานพ่นถังน้ำมันถังรั่วนะครับ สีไข่ไก่นะ K125 นะครับ ที่เดินทางมาจากอุดรธานีนะครับ มาไกลเลยนะครับ มีปะผุถังก็เลยต้องทำสีนะครับ แต่ทำสีแค่ถังน้ำมันนะครับ ส่วนตัวมัดไฟนะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับ ผมมีอยู่สำรองอยู่2ชุด ถ้าเกิดมันเสียหาย เดี๋ยวจะเปลี่ยน ระบบทองขาวให้ใหม่นะครับ K125 นะ เอาสตาร์ทมือเดิมๆนิ่มๆนะครับ แต่ถ้างบดีนิดนึงนะครับ ก็อาจจะได้สวยๆนะครับนะ คันนี้นะครับ เดี๋ยวมีคนถามอีกแน่หมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ยืนพื้นอยู่ 30,000 แต่ต้องดูสภาพตอนมานะครับ ว่ามาเป็นยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่เห็นนะเงาๆนะของใหม่ทั้งหมดนะครับซื้อใส่เครื่องก็ฟิตใหม่นะครับ ฟิตใหม่หมดเลยนะครับการลูกแหวนลูกปืนข้างข้อซีลประเก็นน้ำมันเครื่องแผ่นคงแผ่นคาร์ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวสีท่อนล่างเนี่ยก็คือเป็นสีฝุ่นนะครับ สี powder coat นะครับ ตัวบนเนี่ยเป็นสีตัวใหม่เลยนะครับ เสื้อกับฝาที่ผมทดลองครับ เป็นตัวที่ใช้กับสนามแข่งเลยนะ ที่มันทนร้อนทน ทนความร้อนสูงได้ถึง600 องศานะก็ไม่รู้จะทนขนาดไหนนะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ตัวเครื่องทำเยอะนะครับชุดโรตารี่อะไรต่างๆเปลี่ยนหมดเลยนะครับคือรถมาเป็นซากไม่ได้มาเป็นคันนะ โครงเนี่ยถ้าใครเคยย้อนไปดูนะโครงผมตัดเยอะนะครับผมย้ำเสมอว่า เรื่องงบบางทีเรามานับตอนที่งานจบไม่ได้เราต้องถามตอนที่ขบวนการทำว่าทำอะไรมั่งนะครับมันทำเยอะนะครับอุปกรณ์ที่เห็นเปลี่ยนเกือบทั้งคันเลยนะครับอย่างสายไฟเปลี่ยนหมดเลยนะครับคือมันใช้ไม่ได้นะครับ ชุดหัวชุดไม้ชุดอะไรเนี่ยแกนโช้คหน้าอะไรต่างๆคือเปลี่ยนหมดเลยนะครับใช้ไม่ได้นะครับเหลือแค่ดุมตัวเครื่องโครงนะครับนะเหลือแค่นั้นเองนะครับอย่างอื่นเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็บังโคลนหน้าหลังแค่นั้นเองนะครับผมก็มาเคาะขึ้นนะครับไม่อยากจะให้มันบานปลายผมก็มาเคาะมาตีขึ้นมานะครับในส่วนที่มันบิดมันเบี้ยวมันผุนะครับผมก็ปะให้ใหม่นะครับ ส่วนอุปกรณ์เป็นที่เป็นของใหม่นะอย่างเช่นไฟท้ายอย่างนี้นะครับก็ของใหม่เบิกมาไม่ใช่ว่าเบิกแล้วใส่เลยนะเบิกมาถอดรื้อขาแป้นเอาไปชุบโครเมียมเพิ่มนะครับตัวไฟท้ายนะ ของใหม่ผมจะเน้นเลยว่าผมซื้อมาผมจะเอาไปชุบเพิ่มนะครับนะมีแค่โช้คอย่างเดียวที่มาทีหลังเนี่ยคือมาเปลี่ยนทีหลังนะครับโช้คเพราะว่ามันสั้นครับของเดิมผมใส่คู่นั้นอยู่นะคู่สีแดงๆนะแต่มันเตี้ยไปนะครับคู่สีแดงก็ เก็บงานเรียบร้อยนะครับมีทั้งเก็บงานชุบแล้วก็ ทำสีนะครับแต่ก็ใช้ไม่ได้คือมันเตี้ยเกินไปนะครับก็เลยเปลี่ยนนะ